เย้
คุณครูมาแล้วครูครับดูนี่นะ
เอ๊ะว่าไงจ๊ะมีอะไร
ความภูมิใจโยโย่ ฮบฮบ เย้
โอ้โหทุกคนน่ารักกันมากเลยอะเด็กนักเรียนจ้าครูปลื้มใจจังสวัสดีวันครูนะคะแล้วมีใครพอจะรู้ไหมว่าวันครูน่ะคำขวัญคืออะไรแต่พอมาเห็นนักเรียนแบบนี้แล้วฉันก็นึกถึงอดีตตัวเองมีใครบางคนก็อยากจะเป็นครูเหมือนกันเรื่องราวของเขาน่ะไปรับชมกันเลยก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะนี่คือเรื่องราวของเด็กชายวารันเทพเขานั้นเป็นเด็กชายขอทานพ่อครับผมหิวจังเลยอยากพ่อกินก่อนหรือเปล่าเออวารันเทพลูกรักพ่อคิดว่านะลูกเก็บไว้กินเถอะพ่อโอเคอืมครับพ่อทำไมพวกเราต้องมีชีวิตลำบากแบบนี้ด้วยคนจนๆอย่างผมอะนะไม่มีอนาคตเลยจนกระทั่งผมได้เจอกับครอบครัวของเธอคุณลุงคนนั้นเป็นคนรวยมากๆ
คุณพ่อคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณพ่อวันนี้ไม่ได้ไปสอนนักเรียนงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคุณครูด้วยนะนี่ลูกรู้ไหมว่าการเป็นครูน่ะคือผู้ให้พ่อเองก็อยากจะสอนลูกให้เป็นคนดีถ้าเรามีเงินมากพอเราก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะ
เอออย่างเช่นพ่อลูกขอทานงั้นเหรอ
<coughs> นับวันพ่อก็ไม่สบายแล้วพ่อพ่อโอเคหรือเปล่าพ่อคิดว่าลูกอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองในอนาคตแล้วนะ
พ่อครับอย่าเป็นอะไรนะ
ลูกน่ะต้องมีอนาคตแล้วก็มีหน้าที่การงานอย่าเป็นเหมือนพ่อเลย
พ่อคะแล้วแบบนี้เราช่วยเขาได้หรือเปล่าวะ
ได้สิลูกนี่หนูน้อยเธอมาขอทานตรงนี้นานหรือยังเนี่ยไม่เคยเห็นนะนี่เอาเงินฉันไปนะแล้วก็เอาไปรักษาพ่อเธอ
พ่อ
เอาแดดมันร้อนก็ใส่หมวกไว้นะฉันน่ะช่วยได้แค่นี้โอ้ไม่เคยมีใครให้เงินเราขนาดนี้มาก่อนและผมก็เพิ่งทราบมาว่าเขาเป็นคุณครูนี่เองนั่นมันทำให้ผมเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นคุณครูถึงแม้เราเนี่ยจะเป็นลูกชายของขอทานก็ตาม
พ่อคะให้แบบนั้นเนี่ยเขาจะไม่ขอเราอีกงั้นหรอเกรงว่าเด็กคนนั้นจะไม่มีอนาคตแน่ๆเลยอะ
นี่นี่พุทธชมพูลูกพ่อลูกอย่าไปดูถูกความฝันของใครเชียวนะชีวิตของคนเรามันไม่แน่ไม่นอนบางทีเขาอาจจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ในอนาคตอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยไปเพราะฉะนั้นไปแต่งตัวได้แล้วคืนนี้น่ะมีงานเฉลิมฉลองบุคลากรนะ
เฮ้ยก็คุณพ่อฉันเป็นครูนี่นะก็สั่งสอนฉันถูกละเอาเป็นว่านะนี่ฉันต้องแต่งตัวเป็นงานบุคลากรนั่นกับคุณพ่องั้นหรอ
งานเลี้ยงคุณครูรุ่นที่สี่สิบสาม
เฮ้ยนี่ยายพ่อชมพูทำไมเธอไม่อยากมางานเลี้ยงแบบนี้ล่ะเราได้กินขนมฟรีเยอะเลยนะอืมฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะฉันไม่ชอบงานพวกนี้ฝากบอกคุณพ่อฉันด้วยนะเอองั้นฉันไปละบ๊ายบายอ้าวกลับแล้วเหรอโอ้ยายบ้านี่กลับกลางดึกกลางเดือนแบบนี้เดี๋ยวก็เจออันตรายหรอกเอ้ยฉันต้องไปบอกคุณพ่อยายนั่นซะแล้วคุณอาคะโอ้ชมพูกลับบ้านแล้วค่ะ
อ้าวรีบกลับไปไหนเนี่ยลูกสาวตัวดีเนี่ย
เออก็เห็นว่าง่วงนอนน่ะนะคะก็เลยบอกว่าขอตัวกลับก่อนนะไม่รู้ว่าลืมทำการบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจอะค่ะ
ในระหว่างทางกลับนั้นผมก็ได้เจอเธออีกครั้งนี่มันลูกสาวของคุณลุงคนนั้นนี่นะ
ฉันไม่อยากคุยด้วย
เอ๊ะผมว่าเอาเงินคืนเธอดีไหมพ่อนั่นน่ะสิพ่อว่าเอาไปคืนเธอเถอะนะเงินขนาดนี้นะพ่อไม่ต้องการรักษาหรอกนะจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรขอทานแหละเราไปหาอาชีพทำดีกว่าเพราะว่าจะเลิกขอทานแล้วนะไปแล้ว
รีบกลับบ้านดีกว่าเอาตังค์มาซะโดยดีนะนั่นนี่ฉันโดนขโมยงั้นเหรอเอาไปเลยมีกี่บาทเอามาให้หมดยายนี่เนี่ยฉันรู้สึกว่าเธอจะรวยนะฮะมีพ่อเป็นครูงั้นเหรอฮะ
เนี่ย ในตอนนั้นเองที่ผมเห็นเธอร้องไห้อยู่
ช่วยฉันด้ว
ฮะมีขโมยงั้นเหรอฉันเอาตังค์มาคืนเธอน่ะรอแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
ไอหัวขโมยเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้แน่ๆเป็นเด็กเป็นเล็กหัดขโมยคนอื่นงั้นเหรอ
ขอโทษ
ถ้าฉันเห็นแกทำแบบนี้อีกแล้วแล้วก็ฉันจะไปฟ้องคุณครูแกเลยนี่แน่
เออขอโทษครับ
โอ้โหเด็กคนนี้นี่เหมือนครูจังเลยนะสุดยอดไปเลย
ครับเออ
กระเป๋าฉัน
นี่เธอคือฉันเอากระเป๋ามาให้แล้วนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนสินายนี่เขาช่วยฉันไว้งั้นเหรอถึงเขาจะเป็นลูกชายขอทานแต่ว่าเขาน่ะดีจังเลยนะ
<laughs> วันนี้รู้สึกดีจังเลยอะผมได้สั่งสอนเด็กน้อยคนนั้นด้วยพ่อ
ดูเหมือนว่าลูกเนี่ยจะมีอนาคตแล้วก็ทางเดินเป็นของตัวเองแล้วสินะ
พ่อครับผมอยากเป็นคุณครูจังเลยอะ
เอ๊ะ
ผมน่ะจะมีโอกาสได้เป็นคุณครูเหมือนเขาไหมเอ่ยเวลาโตขึ้นนะพ่อ
อ๋อลูกรักมานั่งทำไมตรงนี้ล่ะลูกฮะแล้วทำไมได้เงินปึกใหญ่กลับมาล่ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ารีบกลับมาจัง
พ่อคะลูกชายขอทานคนนั้นช่วยหนูไว้ค่ะหนูโดนโจรขโมยเงินด้วยแต่ว่าเขามาช่วยทันแล้วก็เอาเงินมาคืนน่ะ
โอ้โหช่างเป็นพ่อลูกที่มีจิตใจสง่างามจริงๆนะพ่อว่าเป็นเด็กที่อยู่ในสังคมได้ดีเลยล่ะเอาเป็นว่าพ่อรู้สึกปลาบปลื้มที่ช่วยเหลือลูกพ่อเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะไปคุยกับพ่อเขาให้เขามาเป็นลูกบุญธรรมดีกว่า
เออสวัสดีครับผมชื่อว่าวารันครับ
โอ้หนูนี่เองสินะที่ช่วยเหลือลูกสาวของผมนะอ๋อเป็นว่าผมอยากจะอุปการะโอเคหรือเปล่าฮะนี่คุณหมายถึงว่าจะส่งลูกชายผมเรียนงั้นเหรอโอ้นี่มันเป็นบุญคุณมากเลยนะโอ้ยขอให้ได้บุญนะครับ
เอ๊ะเขาจะส่งเสียผมเรียนแล้วพ่อล่ะครับพ่อจะไปอยู่ไหนพ่อโอเคหรือเปล่า
นี่วาลันไม่ต้องเป็นห่วงลูกจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตไปเถอะไปเจอทางที่ดีนะลูก
พ่อครับผมจะมาหาพ่อนะพ่อไปอยู่บ้านพักคนชรารอล่ะ
เออไปเถอะเจ้าวาลันเอ้ยฝากลูกผมด้วยนะครับ
เออฉันชื่อพุทธชมพูนะนายวาลัน
เออหวัดดี
เออโชคดีโชคดีแล้วก็บุญหล่นทับลูกชายเอ้ยพ่อดีใจที่สุดในโลกเลยอะไม่ต้องมาเป็นขอทานเหมือนพ่ออีกนะอย่าลืมพ่อนะลูกเอ้ย
และแน่นอนว่าวารันนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ในคอกม้า
นี่ขอโทษนะฉันก็อยากจะให้นายช่วยเหลืองานในไร่บ้างงั้นแหละก็แค่เลี้ยงม้าให้ฉันแล้วก็กินอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจเลยเดี๋ยวโตขึ้นค่อยเรียนเข้าใจไหม
ขอบคุณครับคุณครูผมขอเรียกคุณคุณครูได้หรือเปล่าและวาลันเองก็ใช้ชีวิตอยู่ที่คอกม้าเขาต้องอดทนและก็กว่าจะโตแน่นอนว่าพุทธชมพูเองก็แอบมามองเขาบ่อยๆ
บางครั้งฉันก็เอาหนังสือมาอ่านข้างๆเขานะแต่ว่าเขาไม่รู้ตัวน่ะ
ถึงแม้ว่าวารันนั้นจะอยู่แค่โรงม้าแต่เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีจนกระทั่งเขาโตเป็นหนุ่มใกล้ที่จะได้ไปโรงเรียนกันแล้วแน่นอนว่าพุทธชมพูเองก็โตเป็นสาวเหมือนกัน
เออหนักจังเลยเนี่ยนายวาลัน
นี่ทำอะไรอยู่ฮะคุณพ่อของฉันเรียกเนี่ยช่วยไปหาพ่อฉันที
เอ๊ะอ๋อฉันกำลังไปหวัดดีทุกคนฉันโตแล้วนะคุณท่านน่ะให้ฉันทำอะไรงั้นหรอ
เอ๊ะเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ฉันสิ
อ๋อฉันขอโทษนะยายพุทธชมพู
คุณพ่อบอกว่ามีอะไรจะให้นายด้วยเพราะว่านายทำงานที่นี่จนหนักแล้วก็เหนื่อยบางทีนายอาจจะโชคดีก็ได้นะปีนี้นะพ่อของฉันจะให้ของขวัญน่ะตามมาสิ
อ๋อรู้สึกดีใจจังเลยคุณท่านจะให้ของขวัญฉันงั้นหรอมันคืออะไรกันนะ <coughs> มากันแล้วเหรอ <laughs> วาลานโอ้ยฉันเห็นถึงความดีความงามของนายแล้วล่ะก็ฉันอยากจะให้นายไปโรงเรียนซะถึงเวลาของนายแล้วไปโรงเรียนก็ช่วยดูแลลูกสาวฉันด้วยนะ
พ่อพ่อหนูดูแลตัวเองได้นะหนูไม่ได้ต้องการใครมาดูแลสักหน่อยนะ
โอ้มันเป็นหน้าที่ของผมเองครับผมจะดูแลเธอให้ครับคุณลุงโอ้ลูกสาวของฉันก็หัวดื้อแบบนี้แหละนะ
ไม่เอาว่าหนูโตเป็นสาวแล้วหนูไม่ต้องการใครดูแล
โอ้ไม่ต้องไปสนใจลูกสาวฉันหรอกนะนี่ตามฉันมาหน่อยฉันจะตัดผมให้นายน่ะไปโรงเรียนก็ต้องทำตัวสะอาดไว้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ลูกสาวของฉันสอนอ่านหนังสือนะโอ้ผมโชคดีจังเลยนะครับคุณท่านนี่เรียกคุณลุงก็ได้เอ้าเสร็จแล้วโอ้โหทำไมเบาหัวจังเลยอะลุงขอบคุณนะครับโอ้พอตัดผมออกหน้าตาหล่อเหลาดีนะเนี่ยขอบคุณที่เก็บหมวกฉันไว้นะอยากจะเป็นอะไรล่ะโตขึ้นนะเออผมอยากจะเป็นคุณครูเหมือนคุณลุงครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะเป็นได้หรือเปล่าอะเป็นได้สิเฮ้คุณลุงบอกผมอย่างไม่คิดเลยว่าผมสามารถเป็นคุณครูได้และนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นที่ผมอยากจะเป็นคุณครูเหมือนท่านในทุกๆวันผมจะต้องไปโรงเรียนกับเธอ
เอ๊ะทำไมนี่ใช่นายวาลาหรือเปล่าเนี่ยทำไมตัดผมแล้วดูดีจังเลยเนี่ยโอ้ยคนละคนเลยอะโอ้ยเขินชะมัดเลยไม่ได้ไม่ได้ฉันไปโรงเรียนก่อนแล้วกันนะ
เอ๊ะเธอรังเกียจผมหรือเปล่าเนี่ยหลังจากนั้นทุกๆวันผมก็ไปโรงเรียนกับเธอ
นักเรียนจ๋าเอาเป็นว่าตั้งใจเรียนกันด้วยนะใครอยากจะเป็นคุณครูคุณหมอก็เป็นไปได้เลยและช่วงนี้เกรดของวาลันดีมากส่วนเกรดของเธอพุทธชมพูเธอเป็นลูกของคุณครูนะเธอเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะแนนตกต่ำมาก
โอ้ยอีกแล้วฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะ
ตลอดเลยนะเวลาเธอทำข้อสอบไม่ได้เธอไม่อยากไปหาพ่อเธอเลยอะทำไมเล่า
ก็เพราะฉันต้องติวกับนายต่อยังไงเล่าช่วยฉันหน่อยนะ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันติวหนังสือให้เธอนะแน่นอนว่าคุณพ่อของพุทธชมพูน่ะรู้ดีว่าลูกสาวเรียนไม่เก่งและเธอเองก็อยากเป็นครูเหมือนคุณพ่อยิ่งเห็นพวกเราสนิทกันแล้วแล้วก็คุณลุงเองก็ไม่อยากให้เราอยู่ใกล้กันซะงั้น
แต่ว่าฉันน่ะสอบผ่านเพราะนายเลยพ่อคะดูคะแนนของหนูสิถ้าไม่ได้วารันนะคะแนนจบม หก หนูก็คงสอบไม่ได้แน่ๆเลยอย่าเย่
โอ้ยเอาเถอะหน้าลูกพ่อตั้งใจเรียนกว่านี้หน่อยนะอย่าไปพึ่งหมอนั่นเลยและแล้วก็ถึงเวลาที่ผมน่ะจะสอบเข้าเรียนมหาลัยซึ่งทางโรงเรียนก็ประกาศแล้วว่าทุกคนจะสอบเข้าคณะที่ตัวเองอยากสอบซึ่งพวกเราสองคนน่ะอยากจะเป็นครูกันไหมแต่ว่าคณะของเรารับแค่สองคนเองงั้นหรอ
ฉันตื่นเต้นน่ะ
เอาละทุกคนครับทางมหาลัยเนี่ยได้เตรียมข้อสอบคุณครูแบบว่ายากมากๆเลยนะคุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยฝันเพื่ออนาคตที่แสนไกลเอาเป็นว่าเริ่มทำข้อสอบกันได้ห้ามลอกกันนะ
เฮ้ยตื่นเต้นจังทำไมฉันทำไม่ได้ล่ะเนี่ยคุณพ่อต้องเสียใจแน่ๆเลยอะ
เอาละเอาละใกล้หมดเวลาแล้วกริ๊งกริ๊งกริ๊งเออยายอายตื่นได้แล้วเก็บข้อสอบได้เวลาเก็บข้อสอบ
เฮ้ยหนูทำไม่ทันน่ะ
อ้าวนี่มันลูกคุณครูสมอนสอนหมีนี่นะไม่รู้ล่ะอย่าทำให้พ่ออับอายล่ะหนู
ฉันว่าฉันทำไม่ได้แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะเธอทำเต็มที่แล้วกลับบ้านไปรอฟังผลสอบกันดีกว่าและแล้วผลสอบก็ได้ออกแล้วครับ
ประกาศผ่านวิทยุทางมหาลัยคุณครูนั้นขอเลือกคนสอบติดก็คือนายวารันปุญญเขตเทพและนางสาว
เอ๊ะ นางสาวผู้ชมพูเร็วๆ
ขอโทษนะครับทางมหาลัยให้สอบผ่านเพียงคนเดียวเพราะว่าคะแนนคนอื่นไม่ถึงเพราะฉะนั้นนายวาลันสอบผ่านเพียงคนเดียวในคณะคุณครู
โอ้ผมได้เป็นครูแล้วเอ้าคุณลุงคุณลุงได้ยินเสียงประกาศไหมครับผมได้เป็นครูผมทำตามความฝันแล้วครับแล้วก็ผมได้เป็นเหมือนคุณลุงแล้วนี่รอบนี้ฉันขอให้ลูกสาวของฉันได้เป็นก่อนได้หรือเปล่าฮะคุณลุงนี่หมายความว่ายังไงครับผู้ชมพูสอบไม่ติดงั้นหรอถ้านายไม่อยากทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังแล้วแล้วก็ฉันขอให้ลูกสาวของฉันได้เป็นคุณครูก่อนได้หรือเปล่าแต่ว่าเธอสอบไม่ผ่านนะนี่ผมต้องสละสิทธิ์งั้นหรอถ้านายอยากจะตอบแทนฉันแล้วแล้วก็นายสละสอบรอบนี้ซะฉันจะไปคุยกับผอ.เขตฉันจะให้ลูกสาวฉันขึ้นนะไปคิดดูแล้วกันเออคุณลุงนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันน่ะทั้งทั้งที่เราพยายามมาแท้ๆแต่ว่าผมเองก็ต้องตอบแทนเขาเหมือนกันสินะนี่เราจะทำยังไงกันดีล่ะเฮ้อฉันหวังว่าลูกสาวของฉันจะสอบติดในรอบนี้ลูกรักฟังให้ดีๆนะ
ว่าไงพ่อหนูอ่ะคิดว่าอาจจะสอบครูไม่ได้แล้วอ่ะหนูขอโทษนะคะพ่อ
จริงๆแล้วทางคณะกรรมการน่ะก็นับคะแนนผิดจริงๆแล้วลูกสอบติดนะรู้ตัวหรือเปล่า
ฮะ
วาลันน่ะสอบไม่ผ่านยังไงเล่า
จริงเหรอพ่อนี่หนูสอบได้งั้นเหรอโถเอ้ยกรรมการตาถั่วมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปบอกวารันก่อนนะวารันฉันน่ะสอบผ่านแล้วนะฉันน่ะได้เป็นครูแล้วนายไม่ได้เป็นงั้นเหรอเอ๊ะนี่นายจะไม่อยู่ฉลองกับฉันหน่อยเหรอนายจะไปไหนเนี่ยเอ้ยเก็บของทำไม
ดีใจกับเธอด้วยนะที่สอบผ่านแล้วและฉันเองน่ะก็จะไปตามหาพ่อของฉัน
เฮ้ยหมายความว่านายจะจากฉันไปอย่างนี้เหรอไม่นายอย่าไปแบบนี้สิทำไมทำแบบนี้
เออ สักวันเราจะได้เจอกันนะไม่ต้องร้องไห้อย่าพูดชมพูเอ้ยสุดท้ายแล้วผมก็เลือกเก็บความลับนี้ไว้และจากเธอไปในที่สุดขอโทษนะ
ไม่นะ แล้วเราจะได้เจอกันไหมแน่นอนว่าฉันรู้สึกผิดมากๆหลายปีมานี้ฉันกลายเป็นครูโดยที่ไม่รู้เลยว่าพ่อของฉันน่ะโกงคะแนนสอบของเขานั่นเองความลับมันเปิดเผยตอนที่ฉันมาทำงานเนี่ยแหละเอกสารครบเลยคนที่เป็นครูจริงๆน่ะในที่สุดเขาก็สอบมาได้สินะในที่สุดเขาก็สามารถทำได้แล้ววารันนั่นนายงั้นหรอฉันฉันตามหานายตั้งนานน่ะ
เอ๊ะได้เจอกันอีกแล้วสินะหลายปีมานี้ฉันน่ะนึกถึงแต่เธอเลยคุณลุงโอเคหรือเปล่าสบายดีใช่ไหม
เออสบายดีสิและในที่สุดพวกเราก็ได้กลายเป็นคุณครูนี่แหละคือเรื่องราวของพวกเราสองคนว้าวและแล้วละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสุขสันต์วันครูกันนะคะมีใครเนี่ยที่ได้หยุดวันครูกันหรือเปล่าขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับวันหยุดนะคะโอ้ยได้หยุดตั้งสามวันเลยนะสำหรับวันนี้พี่แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเย้
Candy Pinky.